อีซูซุ มิว เอ็กซ์ น้ำดื่มช้าง แล้วอย่างนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยปีเราเนี่ยชงหรือเปล่าในปีม้าปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าปกติในปีชงเนี่ยนะฮะหนึ่งปีมันจะมีแค่ปีเดียวที่ชง ที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อืม ร่วม
อ่าเพื่อนกันนะปีที่ร่วมชง
มาร่วมกันชง
อ่าคนที่ชงหลักๆเนี่ยอย่างในปีมะเมียเนี่ยนะครับคนที่ชงหลักๆเนี่ยก็คือคนที่เกิดในปีชวด
ค่ะ
อ่าเนี่ยแหละเป็น
เต็มเต็มอาจารย์
เป็นเจ้าภาพนะอ่าก็ต้องบอกว่าหนึ่งก็คือหลักๆเนี่ยก็คือมีปีชวดเท่านั้นแหละครับที่เราเรียกว่าเป็นปีชงนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีหลากหลายตำรานะครับที่บ่งบอกว่าปีนู้นปีนี้นะครับที่ร่วมชงกันนะครับแต่ว่าอย่างตำราหลักๆนะครับอย่างที่เราเห็นที่วัดเล่งเน่ยยี่สองเนี่ยนะครับก็จะมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ติดไว้ให้ด้วยนะครับว่าคือบางคนบอกไม่รู้ว่าตัวเองปีไหน
อืม เออเราชงหรือเปล่าปีนี้อะไรแบบนี้
พศไหน อะไรชงยังไงไม่ชงนะครับก็มาดูได้ที่วัดด้วยนะครับแต่ก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่าหนึ่งก็คือคนที่เกิดในปีชวด
อ่ะ
นะครับที่เหลืออีกสามปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่มีผลร่วมกันหน่อยนะครับหรือว่ามีผลกระทบมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรองลงมาจากปีชวดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดในปีเถาะ
อืม อืมค่ะ ปีเถาะ
ปีกระต่ายนะครับอ่า
ปีกระต่าย
ปีระกานะครับปีไก่นะครับแล้วก็
อื มค่ะ
คนที่เกิดปีมะเมียหรือหรือปีม้า
มะเมียมะเมียโดนเองด้วย
อ่าปีม้าเอง
อ๋อ
คือหลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นปีตัวเองอ่ะ
เออทำไมโดนเองซะงั้น
มันน่าจะดีนะเออนะครับแต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าชีวิตคนเนี่ยมักจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆสิบสองปี
อ๋อใช่ ค่ะ อื
หนึ่งรอบของอายุคือสิบสองปีไม่เหมือนความรักความรักในเจ็ดปี
ม ค่ะ <laughs>
seven year itch
เออ seven year itch นะฮะ
เออ เออแต่ว่าชีวิตคนทั่วไปเนี่ยสิบสองปีมันก็ เหมือนจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นใครที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยก็คือคนที่อายุครบสิบสอง
อืม
ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปดแซยิดอะไรเงี้ย
อ่า
ชีวิตก็เหมือนกับก้าวเข้าสู่วงรอบใหม่นะครับทีนี้คนเราพอเข้าสู่วงรอบใหม่เนี่ยบางทีมันมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นดังนั้นในปีมะเมียเจ้าภาพของปีส่วนส่วนมากเนี่ยจะต้องชงกันเป็นประจำ
ค่ะ โอ้โหฟังแล้วแบบอิ่มบุญอิ่มใจเลยนะคะใครที่อยากจะรู้วิธีการแก้ชงแบบถูกวิธีเพราะหลายๆคนไม่แน่ใจว่าเอ๊ะทำยังไงแน่เพราะจริงๆแล้วเขาก็มีระเบียบแบบแผนของเขานะคะวันนี้อาจารย์ช้างก็จะนำเรานะคะไปทำพิธีฝากดวงแก้ปีชงด้วยกันที่วัดเล่งเนยยี่แห่งนี้เลยซึ่งแหวนร้อยเปอร์เซ็นต์แหวนคงขอทำแบบเต็มพิกัด
ครับ
เอาแบบว่า full course เลยอาจารย์จัดเต็มเลยแล้วกันนะวันนี้งั้นเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ได้เลย
เอาล่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยอาจารย์ช่วยแนะนำแหวนได้ไหมคะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่
จุดแรกที่เราจะมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการทำบุญโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของงานเอกสาร
อืม ฮะ
เราต้องเตรียมพาสปอร์ตวีซ่ากันก่อนจุดที่ทำบุญตรงนี้เนี่ยนะครับมีอยู่สองจุดก็คือหนึ่งในเรื่องของการฝากดวงแก้ปีชงที่เราพูดคุยกัน
อ่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่เรียกว่าทั้งชงแล้วก็ไม่ชงเนี่ยก็คือในเรื่องของการสวดเสริมสิริมงคล
อืม
ชุดแรกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆกระดาษเงินกระดาษทองแบบนี้
อ่ะ
นะครับในกระดาษเนี่ย
นึกว่าต้องเอา อ๋อ
มีไส้อยู่ข้างใน
มีไส้ด้วย
อ่าซึ่งเราก็ต้องกรอกพอเปิดเข้ามาข้างใน อ่านะครับก็จะมีช่องนี้เรียกว่าเทียบเทียบฝากดวง
อะไรคือเทียบฝากดวงคะอาจารย์
เนี่ยอันนี้ฮะก็คือที่เราบอกว่าสวดเสริมดวงแก้ปีชงฝากดวงแก้ปีชงเนี่ยก็คืออันนี้
คือเราจดในเล่มนี้
จุดในเล่มนี้นะครับ อ่า
พาสปอร์ตเอกสารพร้อมแล้ว
เอกสารพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันนะครับก็
อ่ะ ไปเลยค่ะลุย
จุดแรกที่เราจะไปไหว้เนี่ยนะครับก็คือเป็นวิหารของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับซึ่งก็เป็นที่ที่มีองค์เทพเจ้าไท้สุยเอี๊ยะนะครับแล้วก็เทพจีมุ้ยเนี่ยอยู่ตรงนั้นด้วย
ค่ะ
อ่านะครับมาเดี๋ยวเรามามีที่ให้จุดธูปคือต้องบอกก่อนว่าเวลาจุดธูปเนี่ยนะ
อ่ะ จุดธูปจุดเทียน
บางทีตอนนี้เราอยู่แบบคนไม่ได้เยอะมากนะ
ค่ะ
แต่บางช่วงบางเวลาเนี่ยช่วยสังเกตดูแลเพื่อนรอบข้างหน่อย
ค่ะ
นะครับบางคนจุดเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนเดินมาถือมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไปจิ้มตาเขาอีก
อาจารย์ ไปจิ้มตามคนโดนแขนไหมเลยนะน่ากลัวมาก
เออบางคนบอกว่านอกจากจะปีชงแล้วมาโดนทุบจี้ที่นี่อีกนะครับไม่ได้นะครับ
อาจจะได้โดนปีชงพอดีเลย
<laughs> นะครับดังนั้นเนี่ย
ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
ตั้งใจมีสติไม่ใช่ของเราคนเดียวนะก็ต้องดูเผื่อคนอื่นด้วยอ่าดูแลการจุด
เราต้องดูแลคนอื่นๆด้วย
อ่าทีนี้พอมาถึงปุ๊บนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นจุดแรกที่สำคัญเลยนะครับก็คือจุดที่เราจะมาไหว้นะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับมองไปเนี่ยจะเป็นเทพที่อยู่ริมสุดนะครับทางด้านขวามือนะครับก็คือ
อืม
เทพเจ้าไท้สวยเอี๊ยะนะครับขั้นตอนนั่นคือว่าหนูแหวนเนี่ยก็ถือธูปแล้วก็ใช้กระดาษใบนี้นะครับอธิษฐานแต่บางคนเนี่ยอธิษฐานไม่ถูก
โอ้ต้องอธิษฐานไงอาจารย์แบบมันต้องเกริ่นอะไรยังไงก่อนหรือเปล่า
ต้องคิดอะไรต้องพูดอะไรยังไง ไม่ต้องกังวล
อ่ะ
ทางวัดได้ทำสคริปต์ให้เราเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ไฮโซมากอ่ะ
อ่า วัด
มีสคริปต์ให้อะค่ะ
ได้มีสคริปต์ให้เราเรียบร้อยแล้ว
อ
ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณจะเป็นคนที่เกิดมาไม่เคยเข้าวัดทำบุญเกิดมาไม่เคยอธิษฐานอะไรเลยเนี่ย
๋อ อ่า
ขอขออ่านหนังสือให้ออก
อ่านปะ
ดังนั้นเนี่ยได้เวลาสำคัญแล้ว
อ่า ขอไป
พอมอบภารกิจให้กับหนูแหวนเลย
ฝากดวงชะตาแก้ชงก่อนนะคะอาจารย์
กับเทพไทยสวยเอี๊ยะ
ไทสัวเอียะ
อ่า
เปิดสคริปต์ก่อน
อ่าเปิดได้ไหมอ่า บอกชื่อนามสกุลตัวเองก่อนก็ได้นะฮะข้าพเจ้า
อ๋อวันเดือนปีเกิดด้วยปะคะ
อ่าเนี่ยตามนี้เลยข้าพเจ้าชื่ออ่า
ตามนี้เป๊ะเลยนะโอเค อาจารย์ หนูเขียนผิด
เดี๋ยว
อาจารย์สองห้าเจ็ด ยังไม่เกิน
ยังไม่เจอกันเลย ไม่เป็นไร
ขอเปลี่ยนเป็นเลข ไม่เขียนไม่กระอาจารย์ข้าพเจ้านางสาวบริษาเกิดวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีพศสองห้าห้าเจ็ดเฮ้ยยังไม่เกิด